สวัสดีค่ะ ช่องป้าเจ้าสาวมงภูทับเบิกนะคะ วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับต้นถั่วลันเตาหวานนะคะ เพื่อนๆเคยทานถั่วลันเตาหวานกันใช่ไหมคะ แต่เคยเห็นต้นกันหรือยังคะ ต้นก็จะเป็นต้นแบบนี้นะคะ ต้นถั่วลันเตาหวานนะคะ จะเป็นไม้เลื้อยนะคะ แล้วก็มีใบเป็นใบเลี้ยงคู่ค่ะ จะเป็นคู่อย่างนี้นะคะ ก็จะเรียงเป็นช่อๆอย่างนี้ค่ะ ส่วนดอกนะคะ ดอกก็จะเป็นดอกสีขาวแบบนี้เลยค่ะ ลักษณะดอกนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ จะเป็นไม้เลื้อย แล้วก็จะมีอันนี้นะคะ จะเรียกว่ามือจับ นี่นะคะ จะเป็นเส้นๆ แล้วก็ม้วนๆนะคะ จะไว้สำหรับจับต้นเชือกที่เราทำไว้แบบนี้นะคะ นี่นะคะ ต้นถั่วลันเตาหวานก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ อายุการเก็บเกี่ยวนะคะ อยู่ที่ 60 วันค่ะ คือจะเริ่มมีฝักแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นลักษณะฝักของถั่วลันเตาหวานนะคะ จะเป็นฝักแบบนี้ค่ะ ดอกก็จะเริ่มหลุดนะคะ แล้วก็จะเริ่มมีฝักนะคะ เป็นดอกสีขาวแบบนี้นะคะค่ะ อันนี้เราก็จะใช้ไม้ไผ่ปักเสาให้ต้นถั่วนะคะ ก็จะปักระยะห่างประมาณ2 เมตร 2 เมตรนะคะ แล้วก็จะขึงเชือกลักษณะแบบนี้นะคะ เราจะขึงตั้งแต่ข้างล่างนะคะ เราก็จะทำเป็นสองเส้นก่อนนะคะสองเส้น สองเส้นไม่ให้มันต้นมันล้มนะคะ แล้วก็ถักด้วย1เส้นให้มันจับ ก็สลับกันไปอย่างเงี้ยค่ะ1เส้น แล้วก็2เส้นอย่างนี้นะคะ แล้วก็มาถักนี่1เส้น แล้วก็2เส้น ก็1เส้นแบบนี้ค่ะ จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่า2เส้นนี่คือช่วยประคองให้ต้นมันตรงนะคะ มันไม่ล้ม แล้วก็อีก1เส้นก็ทำไว้ให้จะได้จับขึ้นไต่ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ นี่คือดอกถั่วลันเตาหวานค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในสวนนะคะ ถั่วลันเตาหวาน ก็จะอยู่ติดภูเขาแบบนี้เลยค่ะ จะมีแม่น้ำอยู่ข้างล่าง วิวก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แปลงข้างๆเขาจะปลูกกะหล่ำปลีค่ะ ส่วนแปลงที่ยังไม่ขึ้นตรงนี้คือปลูกบัวหิมะไปแล้วค่ะ ต้นจะยังไม่สูงเท่าไหร่ค่ะ ประมาณ80 เซน เกือบเมตรแล้วค่ะ แต่ถ้าโตเต็มที่ก็อยู่ที่ประมาณ 3 เมตรนะคะ แต่ 3 เมตรนี่คือเก็บไม่ได้แล้วค่ะ ต้นจะล้มแล้ว นี่ค่ะ ต้นถั่วลันเตาหวานนะคะ ยอดถั่วลันเตาหวานนะคะ ก็ทานได้ค่ะ ผัดอร่อยมากเลยค่ะ อร่อย กว่าผักบุ้งไฟแดงอีกนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยมีให้ทานนะคะ เนี่ยค่ะ จะเป็นต้นแบบนี้ วันนี้นะคะจะมาถอนหญ้าให้ต้นถั่วลันเตาหวานค่ะ เดี๋ยวพาไปถอนหญ้ากันค่ะ ลันเตาหวานที่เราถอนหญ้าไปแล้วนะคะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนาะ ยังถอนไม่หมดนะคะ วันนี้มาต่อนะคะ นี่ค่ะโคนต้นหญ้าก็จะเยอะอย่างนี้เลยค่ะ ส่วน ทางเดินหญ้าตรงนี้นะคะ คือก่อนหน้านี้เราได้ พ่นเกลือฆ่าหญ้าไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ และส่วนโคนๆนี้จะไม่ค่อยโดนดีนะคะ มันก็เลย หญ้าก็เลยขึ้นสูงอย่างนี้นะคะ วันนี้ก็จะมาถอนหญ้าค่ะ เราจะใส่ถุงมือแบบนี้ด้วยนะคะ ป้องกัน หนามค่ะ เพราะว่า พื้นที่ตรงนี้ค่ะ มันจะเป็น พื้นที่ที่มีต้น หนามนะคะ มีหนามแล้วก็จะเป็นเถาๆหน่อยนะคะ ก็จะใส่ถุงมือแบบนี้ป้องกัน เพราะว่าเดี๋ยว จะโดนขวดได้ค่ะ นะคะ จะเป็นต้นถั่วลันเตาหวานของเรานะคะ ถอนหญ้าเราก็จะถอนอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ เราดึงมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ จะปัดดินให้ออกด้วย อันนี้จะเป็นต้นผัก ที่ตอนปลูกนะคะ ก็ได้เอา เม็ดมาหว่านไว้ ตัวดีมากเลย อันนี้จะเหมือนคล้ายๆเหมือนต้นคะน้านะคะ แต่ว่าจะแตกยอดออกดอกดีมากเลยค่ะ ต้นนี้คือจะทานดีมาก อร่อยค่ะ เก็บไว้ก่อน ยังไม่ถอน จะเน้นถอนหญ้าก่อน เรานะคะจะถอนหญ้าแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ถอนเรื่อยๆจนหมด สวนแล้วก็ จะได้บำรุงต้นกันค่ะ ต้นที่ดึงโดนอย่างนี้นะคะ ก็ ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่ามันเยอะ จะได้ไม่หนานะคะ ฝักจะได้โตด้วย นี่ค่ะ ถอนหมดก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ แต่ถ้ายังไม่ถอนนี่คือจะรกอย่างนี้เลย ค่ะ เดี๋ยววันนี้ไปถอนหญ้าก่อนนะคะ ค่ะต้นนี้นะคะที่บอกว่าเป็นต้นหนามนะคะ ลักษณะใบก็จะเป็นใบแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ ต้นจะเป็นต้นแบบนี้ค่ะ จะมีหนามตามก้านใบนะคะ แล้วก็ตามลำต้นค่ะ นี่นะคะ ถ้ามือเราไปโดนนี่คือจะเจ็บแสบมากเลยนะคะ จะเป็น ต้นไม้เลื้อยนะคะ ออกผลเป็นสีม่วงๆเป็นช่อๆนะคะ ขยายพันธุ์เร็วมากถ้าเราไม่กำจัดนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นต้นวัชพืชนะคะ นี่ก็คือต้องถอนทิ้งเลย นะคะ มันอาจจะมีประโยชน์นะคะ แต่ ไม่ทราบว่ามีประโยชน์อะไร ไม่ทราบว่า พื้นที่ของเพื่อนๆมีต้นแบบนี้ไหม เนี่ยค่ะ